สวัสดีครับ วิถีบ้านเฮาครับพี่น้องมื้อนี้พามาเบิ่งจุดเช็คอิน อีกจุดหนึ่งครับ สามหกหนึ่ง คาเฟ่ครับ อยู่เส้นถนนสุรินทร์ปราสาทนะครับ ตำบลเฉนียงครับมื้อนี้พามาเบิ่ง ร้านข้าวคาเฟ่ครับมี อาหารกาแฟครับสามหกหนึ่งครับพามาชมบรรยากาศครับ คาเฟ่อีกแห่งหนึ่งครับของจังหวัดสุรินทร์ครับมี สวนดอกไม้ครับมีสะพาน มีสกายวอล์ก จุดเช็คอินครับของถ่ายรูปถ่ายภาพครับ ผู้ใดว่างๆก็อย่าลืมมาแวะ ชมได้ครับถ่ายภาพ กินกาแฟ อาหารอร่อยนะครับ ทางเส้น สุรินทร์ ไปปราสาทครับ มัน ออกจากตัวเมืองประมาณหกกิโล โดยประมาณครับ มันมีวิถีบ้านเฮาครับได้ ผ่านมาเลยแวะมา เยี่ยมชมครับแต่เอามาฝาก เอฟ ซี ครับ ช่อง วิถีบ้านเฮาสุกคนครับผม เดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันเลยครับ สวยงามครับ ถือว่าสวยงามไกลเมืองครับ บ่ไกลปานใดครับพี่น้องเอาบรรยากาศมาฝากเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ